ยืนตรงนี้หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ ตอนน้ำซอสผัดไทยลง ถั่วงอกลงไปแล้ว
วันนี้กุ้งตัวใหญ่มากมาไม่ถึงเนี่ย
ใช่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  ห่อหนึ่งสองตัวจุกจุก สวัสดีครับเพื่อนๆครับเฮโดถอดหมวก ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ พ่อลูกมาหาข้าวกลางวันรับประทาน ผมกับพี่โดโด้ผมพาพี่โดโด้มา ธนาคารกรุงไทย แถวพันนก ก็เลยจะมาทานผัดไทย นี่เขาผัดไทยวัดยางนะ เป็นผัดไทย เจ้าเก่าแก่เจ้าหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนเขาอยู่หน้าวัดยางจริงๆอ่ะ เพราะว่าวัดยาง ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ อยู่ตรงนู้นนะวัดยางเมื่อก่อนผมก็มาซื้อประจำแต่ว่า ตอนนี้ย้ายมาเมื่อก่อนก็คือเจ้าที่อยู่ตรงประตูวัดยางนู่นใช่ไหมฮะ ตอนนี้ย้ายมา <laughs> ใช่ ตอนหลังๆผมมาตอนค่ำๆเอ๊ะไม่เห็นร้านก็มาอยู่ตรงนี้นานยังคะเนี่ย
ปิดเร็ว ทุ่มหนึ่งก็ปิด
ทุ่มก็ปิดแล้วแต่เมื่อก่อนขายตอนเย็น ตอนนี้ขายตั้งแต่กี่โมง 11:30
11 โมงครึ่งถึงประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่ง ใครที่เคย รับประทานแล้วก็ตามหาไม่เจอเหมือนผมก็นี่ฮะ อยู่ตรงไหนเนี่ยถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงไปนู่นก็คือ สามแยกไฟฉายเดี๋ยวนี้เป็นสี่แยกไฟฉายละวัดยางก็นู่นนะประตูวัดยางเมื่อกี้ผมชี้ผิดนู่นนะ สะพานลอยนู่นนะวัดยางตรงนู้น ก็มีเป็น ไม่มีให้เลือกเส้นอะไรใช่ไหม ก็ผัดไทยวัดยางก็ ผัดไทยแบบเดียวเลยไม่ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> ตามสไตล์แบบเดิม
ธรรมดากับ
เดี๋ยวผมนั่งทานเนี่ยเนาะนั่ง คนละจานสองจาน ขอดูหน่อยนะฮะ <laughs> มาบ่าย แก่ๆแล้วฮะ ผมมักจะมาตอนเนี้ยเพื่อ จะได้ ไม่ต้องคนเยอะ ไม่งั้นคนเยอะแล้วก็ จะรบกวนพ่อค้าแม่ค้าก็จะ คุยกับเราไม่ค่อยได้ นี่จานเดียวเหรอฮะ
สองครับ
ว่าอ๋อผมก็นึกว่ามันเยอะจัง มีผัดสองจานเลยดีครับจะได้ประหยัดเวลา ยังนึกว่าจานเดียวโอ๊ยเราจะกินหมดเลยเยอะจัด นี่ ตามสูตร อันนี้ก็คือน้ำอันนี้สูตรของเราเลยใช่ไหมดั้งเดิม ดั้งเดิมเลยฮะ น้ำของเราสูตรดั้งเดิมน้ำผัดไทย เป็นที่เลื่องลือมา โอ้ยจนป่านนี้กี่ปีแล้วเนี่ยกี่สิบปีแล้วเนี่ยผัดไทยขายมาเนี่ย
น่าจะ30ได้
30กว่าแล้วนะ จนตกทอดมาถึงรุ่นนี้แล้วอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนนู่นน่ะรุ่นเก่านั่ง พักผ่อนอยู่นู่น นี่ฮะ สวยมากเลย ในตอนนี้ ก็ได้มาตามหารสชาติที่เคยรับประทาน แล้วห่างหายไปเพราะหาร้านไม่เจอ
ย้ายมาที่8 ปีแล้วครับ
มาอยู่นี่8 ปีแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ เพราะเมื่อก่อนมันเป็นมันไม่ใช่เป็นร้านแบบนี้เนาะเป็นรถเข็น
ใช่เป็นรถเข็นครับ
ก็จะลำบาก เป็นร้านแล้วก็สบาย ไอ้เราก็มองหาอยู่แต่ทางนู้นไง สองจาน ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ใส่แล้ว ตอนนี้จะแยกจานแล้ว เดี๋ยวนี้จานละเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ธรรมดา40 บาทครับ
ธรรมดา40 บาท อันนี้คือทำธรรมดาให้ผมใช่ไหม
ได้ ถ้ากุ้งสดก็70 บาท
ถ้าพิเศษก็ใส่กุ้งสด
70 บาท
70 บาท มาตอนนี้แหละตอนนี้มันจะบ่าย 2แล้วก็ได้มายืนดูไม่เกะกะใครเขา โดก็อยากกิน โรตีกับชาชักเดี๋ยวกินนี้เสร็จแล้วไปซื้อนะเลยไปหน่อย แล้วก็มีร้านอันวาชาชักที่ เคยทานนะเพื่อนๆแต่ว่าเขาอยู่ถัดจากนี่ไปนิดนึง เขาอยู่ถัดจากนี้ไปเป็นร้านสาขาหนึ่ง ส่วนร้านในกองทัพเรือนะจะเป็นอีกสาขาหนึ่งฮะ นี่ งั้นเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งนะฮะหาที่นั่งรอรับประทาน ไปโดไปหาที่นั่งทานข้างใน กลับมาแล้วครับ
อ๋อ
คนละจาน คนละจานแล้วก็มีผักมาให้แบบนี้ นี่ เพื่อนๆครับมารับประทานกันเลย นี่ปรับเครื่องปรุงมาเรียบร้อย พ่อปรุงให้ ไม่ใส่น้ำตาลนะใส่ไหม
ครับ
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเยอะเลยเอาถั่วไหมถั่วไหม
นะครับ
ถั่วไหมกินเลยถั่ว พริกไหม พริกไหม
ใช่ไหม
พริกนิดนึง บีบมะนาว
อืม
ก็คลุกเลย คลุกเลย คลุก เอาถั่วมา ผัดไทยวัดยาง ชื่อดัง ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณขายมา 30 กว่าปีแล้ว ถ้า30 กว่าปีนี่ น้องคุณธรรมอาจจะยังไม่เกิดนะ สืบทอดมา แล้วก็อันนี้
จ้า
เลย มารับประทานกันครับเพื่อนๆ
ว่า
คลุกเคล้าก่อน หอมฟุ้งหอมมะนาวด้วย
อืม
กินเสร็จพ่อไปซื้อ
อืม
ช่วงนั้นพ่อไปซื้ออะไร
อืมไม่ใช่ครับชาตะ
โรตี โรตีชาชัก
อืม อืม
กินเลยครับ หลังจากห่างหายไปไม่ได้รับประทานมานาน
อืม
คำแรกขอคำใหญ่ๆ เรียกว่า น้ำซอสผัดไทยเนี่ย เข้าเส้นครับ ก็จะนุ่มๆเข้าเส้น นุ่มๆนัวๆ หอม นะ อืม ดู ตัด คือปกติก็จะวุ้นเส้นผัดไทยนะแต่ว่า ผัดไทยวัดยางนี่มีสูตรเดียวฮะ มีเส้นเดียว หอมนัวเป็นกลิ่นหอมแดง กลิ่นหอมหอมแดงชัดเจนมาก มีสั่งแบบผัดไทยกุ้งสดได้ด้วยนะ แบบปรุงเผ็ด เพิ่มความเผ็ดนิดนึง ไม่สั่งน้ำอะไรฮะเพราะเดี๋ยวตักไปอ่ะ พี่โด้ก็จะไปกิน โรตี มีชาชักฮัลวา ยะหยาปัตตานีเจ้าแรกบ้านนา
อืม
สมัยก่อนเขาขายแต่ตอน เย็นๆค่ำๆนะ อยากทานก็กินเย็นๆค่ำเย็นๆค่ำๆ คนเนี่ยเข้าคิวเลย ต้องยืนรอ แล้วก็ 2 ทุ่มไม่เกิน3 ทุ่มก็หมดแล้วนะ เต้าหู้ที่ใส่นี่ ชิ้นใหญ่นิดนึงเคี้ยวเจอเต้าหู้แล้วแบบ เต็มปากเต็มคำ ผัดไทย ก็ผัดไทย แต่ผมว่า แต่ละร้านเนี่ย เขามีปรุงน้ำปรุง
น้ำปรุง
แตกต่างกัน ก็อิ่มแล้วเหรอ
เออ
อิ่มแล้ว
นะคะ อืมอืม อืม หมอ
ปกติก็ชอบวุ้นเส้น
ได้ค่ะ
เรากินผัดไทยเนี่ยโดโด้กินวุ้นเส้น ทีแรกเขาติดเพื่อนบอกชวนกินผัดไทยบอกเราจะไปกินโรตีก็เลยทำสัญญาว่า
มา อ่ะ
กินนี่ก่อน แล้วเดี๋ยวไปซื้อโรตี โรตีอะไร
ชาชา
ชาชัก
เอ๊ะ
ลูกค้ามาแล้ว80 บาทนะอร่อยมากครับ มีกาแฟด้วยนะเขามีกาแฟสดด้วยนะ มีกาแฟบริการด้วย ครับ ลูกค้าก็ส่วนมากก็ซื้อกลับบ้านกันฮะ นี่เมื่อกี้ คนผัดต้นตำรับนอนพักผ่อน ก็ได้กินฝีมือ ลูกชายเดี๋ยวดูต้นตำรับก่อนนี่ <laughs> เคยมากินนั่นไหนอยู่ฝั่งนู้น แล้วตอนหลังๆหาไม่เจอก็ เพิ่งเห็นขับผ่านมาเพิ่งเห็นโอ้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวนี้มาผัดเอง <laughs> มาดูต้นตำรับผัดหน่อย เมื่อกี้หลานหรือลูกครับเมื่อกี้หลานหรือลูก
เพื่อนของลูก
อ๋อเพื่อนของลูก อ๋อเพื่อนของลูกก็ได้ความรู้ไปด้วย นี่อันนี้ ต้นตำรับพักผ่อนเสร็จแล้วเอามาดูหน่อย กระทะนี่กี่จานคะเนี่ย
แล้วแต่
เปล่าหมายถึงอันเนี้ยในเนี้ยเท่าไหร่ สอง
สี่
อ๋อนี่สี่ เพราะดูเยอะ <laughs> มืออาชีพแล้วมันจะเป็นต้องผัดทีละจานเนาะผัดแล้วแบ่ง ได้เลย ไชโปนะฮะ ว่าจะกลับแล้วเห็นต้นตำรับมาผัดต้องดูซะหน่อย โอ้ ฝีมือต้นตำรับ
ตัวใหญ่สองตัวลูก ตัวนี้มีที่แปดตัวเลย สองตัวตัวใหญ่ๆเลือกตัวใหญ่ๆ
อยู่ที่ตรงน้ำซอสนี่แหละ ยืนตรงนี้หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับพอน้ำ ซอสผัดไทยลง ถั่วงอกลงไปแล้ว ความหอมฟุ้งขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อย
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 <laughs> มืออาชีพมืออาชีพ นี่ฮะ เหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนละสีสันอะไรต่างๆก็เหมือนเดิม เรียบร้อยครับเป็นห่อไป อ๋ออันนั้นเขาเป็นกุ้งด้วยเนาะเป็นกุ้งมีกุ้งสดกุ้งใหญ่ มาดู นี่ฮะ นี่ถ้ามีกุ้งก็กุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ ห่อไปครับ กุ้งนี่70ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ถ้ากุ้งนี่70
อันนี้กุ้งตัวใหญ่มากมาไม่ถึงอ่ะ
ใช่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  ห่อหนึ่งสองตัวจุกจุก ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มาได้ครับเพื่อนๆร้านเขาก็เนี่ยฮะอย่างที่บอก ถนน พันนก ตรงไปนู่นนะ สามแยกไฟฉายแต่เดี๋ยวนี้เป็นสี่แยกไฟฉายแล้วร้านก็อยู่นี่ฮะ พี่โด พี่โดยืนหน้าร้านหน่อย
นั่งรอบ
เราหันมาหาพ่อหน่อย
หน่อย เออ เนาะ เออ
สุดอะไร
บาย
สุดอะไร
ย่อ
สุดยอด
ป่าไปยิงตามแห้งคน
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ฝากกด
ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับเป็นเรื่องไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ ถ่ายเพื่อนๆดูฮะ เลยมาหน่อยฮะเมื่อกี้เรากินผัดไทยอยู่ตรงนี้ เคยทำคลิปนะฮะแต่นานแล้ว เจ็บท้องมากินโรตีชาชักพี่โร แพงจริงนะครับ